สบายดีสบายดีพ no. ี่น้องเอ้มาเบิ่งของปัดใหญ่นี่นะเขาบั่นห่านี่ปั่นไว้ที่สุดพี่น้องสมงึงหนึ่งต่อเก้าสิบสอบโอ้ไหวสุดเขางามดี ก็จะผ่านนหะคือกันนี้ฮุ่่่ณข่งหนึ่งเก้าสิบสอง่ไหมแน่ใฮะมุ่ <laughs> มงเก้าสิบองอว่อยู่ดีเนาะ ไม้ตองการติดต่อไหต้งหมโองเก่าซีองพันีราคาดวยไปไเตึ้งวอไตึง้วยไปไหนให้ึงทองก็ได้ต้งไปก็ไปก็ปืดให้เอาไาปอ่นั้นอยจะส่วนรั้งกัไนิดนิดถูกต้ไนะ้ có rồi đó. Rồi, nhắc, nhắc, có share. Cục. Rồi, live. ครับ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  ไล่เด็กมาไล่ลงไปกำลังคนเขาเนาะพี่ดองเนาะเห็ดให้เห็ดหน้ามี่เขากินไล่เด็กกินกะคายเนี่ย